เที่ยววัดสามโก้ ไหว้พระโบสถ์คู่ เรียนรู้โคกหนองนา ณ บ้านคอตัน สวัสดีครับ ชุมชนนวัตวิถีในชุมชนนั้น มีเรื่องราวที่ยาวนานและสินค้าที่สวยและแปลกตาที่ชวนให้น่าค้นหา ไม่ว่าจะเป็นเชิงประวัติศาสตร์ สินค้า OTOP เราไปดูกันดีกว่าครับ ความเป็นมาของชุมชนนั้นมีประวัติที่เก่าแก่และยาวนานหลายร้อยปี หมู่บ้านคอตันมีสถานที่ตั้งอยู่ในตำบลสามโก้ อำเภอสามโก้ จังหวัดอ่างทอง ด้วยพื้นที่ที่มีคลองส่งน้ำมาถึงท้ายหมู่บ้าน ซึ่งเป็นคลองตันอยู่ ต่อมาจึงมีชื่อเรียกว่าหมู่บ้านคอตัน สถานที่ท่องเที่ยวหลักๆของชุมชนนั้นมีสองสถานที่ โดยทั้งสองสถานที่นี้มีประวัติที่ยาวนานหลายร้อยปี โดยจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันดีกว่าครับ หนึ่ง วัดสามโก้ เป็นวัดเก่าแก่ มีพื้นที่กว้างขวาง มีสิ่งปลูกสร้างและโบสถ์ที่เก่าแก่ ซึ่งสร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย และเคยเป็นที่พักแรมในการเดินทัพของสมเด็จพระนเรศวรในยุคสงคราม สอง ตลาดน้ำสามโก้ ในช่วงตอนเย็นนั้น จะมีการเปิดตลาดน้ำไว้ให้นักท่องเที่ยวและคนในหมู่บ้านได้มาเดินเที่ยวช้อปปิ้งไปกับบรรยากาศตลาดน้ำบ้านทุ่งที่สุดแสนเรียบง่าย สินค้าและกิจกรรมต่างๆของชุมชนที่ช่วยส่งเสริมความรู้ในการประกอบอาชีพที่สามารถเอาไปปรับใช้ได้ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง โคกหนองนา มีการปลูกผักสวนครัวที่ปลอดสารเคมีในหมู่บ้านและนักท่องเที่ยวยังสามารถเรียนรู้วิธีการปลูกผักและเก็บเกี่ยวผักจากเจ้าของสวนได้ สอง กล้วยน้ำแตะ เป็นกล้วยน้ำว้าปิ้งที่เอาไปผ่าและยัดไส้ โดยจะมีทั้งหมดสามไส้นะ ครับ
A small drop in yields made only minor dent in the huge spike we've seen over the past week and a half
ได้แก่ไส้ มัน ไส้ มะพร้าวอ่อน ไ ส้ฝอยทอง โดยการทานจะใส่ไส้
that has risen in the
ที่กล้วยแล้วราดน้ำกะทิตามลงไป ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเรียนรู้วิธีการทำได้นะครับ สาม ไม้มงคล เป็นไม้มงคลแกะสลักที่มีรูปทรงสวยงาม สามารถใช้ได้หลายวัตถุประสงค์ เช่น ปิ่นปักผม ที่วางมือถือ และเป็นพ็อปตั้งโต๊ะประดับบ้านที่สวยงาม สี่ ผลิตภัณฑ์จากน้ำมะพร้าวน้ำหอม ผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวในรูปแบบเครื่องดื่มดับกระหายคลายร้อน รับประทานง่าย อร่อย เพราะปลูกด้วยวิถีธรรมชาติ ไม่ใช้สารเคมี ห้า เรือจุ่มหม้อดิน หรือก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อดิน เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรโบราณจากทางร้าน ซึ่งนำมาปรับเปลี่ยนให้รสชาติกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น และนี่เป็นเพียงส่วนหลักๆที่สำคัญเท่านั้น แต่ยังมีส่วนเล็กๆ ยิบย่อยน่าค้นหาอีกมากมายที่รอคุณไปค้นหาและพบเจอด้วยตัวของคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์อันยาวนาน สินค้า OTOP ที่น่าสนใจสำหรับใครที่สนใจท่องเที่ยวเชิงเกษตร เรียนรู้วิธีอย่างชุมชนบ้านคอตัน